นางเอกดังแฮปปี้เป็นแม่ลูกสองสามีอ้อน ไม่ได้ปิดอู่100%เรียกได้ว่าชีวิตตอนนี้ของนางเอกมิว นิษฐาแฮปปี้และลงตัวมากๆทั้งหน้าที่การงานและชีวิตส่วนตัวเพราะตอนนี้แต่งงานกลายเป็นคุณแม่ลูกสอง แล้ว ล่าสุดสาวมิวได้อัปเดตชีวิตมุนแม่ช่วงนี้จัดสรรเวลาดูแลลูกอย่างลงตัวพี่มารินและน้องมาคินหน้าเหมือนกันมากเหมือนเลี้ยงลูกแฝดส่วนนิสัยไม่เหมือนกันเลย ถ้ามารินจะมีความเป็นเจ้ลุยลุยซ่าซ่าส่วนมาคินจะมีความเป็นหนุ่มสายหวานเรียบร้อยนิ่งๆอบอุ่นเขาใจดีเหมือนคุณพ่อเขาแล้วก็ชอบอ้อนมิวแอบรู้สึกว่าเขาใจดีนุ่มๆเหมือนคุณพ่อเขาส่วนมารินจะได้ความกวน
ของคุณพ่อมา
ถามว่าจะมีคนที่3หรือไม่จริงๆก็สามารถมีได้อีกเพราะทางสามีเขาอยากจะมีบ้านจะได้สนุกครึกครื้นแต่ถ้าถามมิวสองคนก็ลงตัวแล้วนอกจากลูกโตไปแล้วรู้สึกเหงาคิดถึงเบบีก็ค่อยว่ากันชีวิตตอนนี้ก็ชินแล้วช่วงแรกๆก็จัดการชีวิตงงๆอยู่เหมือนกันคนโตต้องการมากเหลือเกินคนเล็กก็ต้องการส่วนชีวิตตัวเองเราก็ต้องการเหมือนกันช่วงแรกๆเรียกว่าหัวหมุนแต่ตอนนี้โอเคแล้ว นางเอกดังแฮปปี้เป็นแม่ลูกสองสามีอ้อนไม่ได้ปิดอู่100%เรียกได้ว่าชีวิตตอนนี้ของนางเอกมิว นิษฐาแฮปปี้และลงตัวมากๆทั้งหน้าที่การงานและชีวิตส่วนตัวเพราะตอนนี้แต่งงานกลายเป็นคุณแม่ลูกสอง
แล้ว
ล่าสุดสาวมิวได้อัปเดตชีวิตมุนแม่ช่วงนี้จัดสรรเวลาดูแลลูกอย่างลงตัวพี่มารินและน้องมาคินหน้าเหมือนกันมากเหมือนเลี้ยงลูกแฝดส่วนนิสัยไม่เหมือนกันเลยถ้ามารินจะมีความเป็นเจ้ลุยลุยซ่าซ่าส่วนมาคินจะมีความเป็นหนุ่มสายหวานเรียบร้อยนิ่งๆอบอุ่นเขาใจดีเหมือนคุณพ่อเขาแล้วก็ชอบอ้อนมิวแอบรู้สึกว่าเขาใจดีนุ่มๆเหมือนคุณพ่อเขาส่วนมารินจะได้ความกวน
ของคุณพ่อมา
ถามว่าจะมีคนที่3หรือไม่จริงๆก็สามารถมีได้อีกเพราะทางสามีเขาอยากจะมีบ้านจะได้สนุกครึกครื้นแต่ถ้าถามมิวสองคนก็ลงตัวแล้วนอกจากลูกโตไปแล้วรู้สึกเหงาคิดถึงเบบีก็ค่อยว่ากันชีวิตตอนนี้ก็ชินแล้วช่วงแรกๆก็จัดการชีวิตงงๆอยู่เหมือนกันคนโตต้องการมากเหลือเกินคนเล็กก็ต้องการส่วนชีวิตตัวเองเราก็ต้องการเหมือนกันช่วงแรกๆเรียกว่าหัวหมุนแต่ตอนนี้โอเคแล้ว